ป้า ของที่สั่งไว้อะครับอยู่ไหนฮะ
ได้แล้วจ้าตา
อ่าโอเค เท่าไหร่ครับป้า
สองร้อยห้าสิบจ้า
นี่นี่นี่
เฮ้ยพี่
เออ
ไอ้ดาราคนนี้นี่หว่าที่มันแย่งแฟนพี่อะ
ใช่ ถูกตัวแล้ว ไอ้เนี่ยแหละ ดารา เก้าสิบ บ้ากามนี่แหละ
ลูกเมียมันก็มีแล้วนะทำไมมันทำตัวอย่างนี้อยู่วะเดี๋ยววันนี้แหละ เลือดผัวมันอะ จะได้ออกจากหัวมัน
เอาเลือดหัวมันออกให้พี่หน่อย
เล่นแม่งเลยดีกว่า เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
เอาแม่งเลยเว้ย
เฮ้ย
ตีแม่งเลยป้า
อย่าลุมอย่าลุมอย่าลุม
เอาเลยแบงค์
ทำไมอ่ะเฮ้ยกูแทงเลย
เอาไป ตี
เป็นดาราอย่าตัก
ตีแม่งเลยตีแม่งเลยอ่ะ
ทำไม ฮะ
โอ้ยอย่า
เดี๋ยวไก่ทิ่มตาเลยเฮ้ยอยากตายยังไงวะเฮ้ยอยากตายไงเฮ้ยอยากตายไงฮะ
เดี๋ยวฟาดหน้าแม่งเลย
ไง เฮ้ย เอาไง เฮ้ย
แม่งข้าวเหนียวแม่งปากแม่ง
อย่ามาเก่าที่นี่อย่ามาเก่าที่นี่เว้ย
หนีไป ตักตักหนีไปเร็วๆตักเร็วหนีไปนะตักกลับบ้านลูกยังเล็กอยู่ ป้าเป็นห่วงไปไปกลับบ้านเร็วเร็ว
เฮ้ย ป้านี่หลอกง่ายมากเลยนะ ฮะ
เล่น acting นิดหน่อยเชื่อเลยอ่ะเนียน
acting ทำเป็นทะเลาะกันจะตีกัน
ไม่ละพี่เล่นดีด้วยไงเกมก็เล่นดีไง ป่าเชื่อน่ะ
อยู่ครบ
แล้วพี่ไม่ได้ไปเหรอ
อยู่ครบ
จะให้ทำไมคนอย่างกูจะให้ทำไมอ่ะ
เขาเรียกว่าเงินอยู่ครบจบที่เดียว
นี่ไง
เฮ้ยแบ่งกันแบ่งกัน
อยู่ได้สองวันอ่ะ
แบ่งกันแบ่งโอ้ย
ร้อนๆเลย
โอ้
ร้อนๆเลย หวานเจี๊ยบ
โอ้โหไก่
พี่พี่เอาข้าวเหนียวมาด้วยเหรอ
เอามาด้วยดิ
ปลานี่ก็ซื้อ
เกมก็ส่งตลอดเลย
ปลานี่ก็ซื้อซื้อ
ซื้อซื้อ หาป้านะ
อ่าเลย
ตักวิ่งหนีไปวิ่งหนีไป
ไป ลูกไป ไม่รู้ซะแล้ว พี่โคตรเจ๋งเลยอ่ะวันเนี้ย
อ่าชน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 
อ่า
แบมเดี๋ยวป้อนพี่หน่อยดิ
เอากินเอาไหมโอ้โหสำหรับพี่ผมให้ได้อยู่แล้วอ่าไงเอาข้าวเหนียวมา
โอเคโอเคเออ โอเคโอ้
ระวังร้อนระวังร้อน
ข้าวเหนียวไง
ไก่ร้านป้านกรอบเลย
มาแล้วรสชาติเขาดีด้วยหมักดีอ่ะข้าวเหนียวเอ้ยเดี๋ยวผมเก็บไปออฟฟิศหน่อยนะ
เดี๋ยวนะไก่ป้า เค็มนิดๆนะ
ฮะเขาหมักน้ำปลา
ไม่มือมึง
มือผมมือโทษทีโทษทีโทษที